สวัสดี สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในสพล ป.3 นะครับ เราอยู่ที่กองร้อยที่ 3 ในเวลา 17 นาฬิกา นะครับ เพื่อนๆนะครับ เรากำลังรังสรรค์ทรงผมให้นสต.สุวิทย์สีแดด เป็นทรงผมที่เป็นมาตรฐานของโลกนะครับ ของประเทศไทยนะครับตำรวจทุกคนต้องตัด เราต้องใช้ ครับผม นี่
เนี่ย อัดคลิปวะ
เรากำลังอัดคลิปลงช่องนายโต้งสันติภาพ
เห็นจะวะละพี่
ตอนนี้เห็นอยู่ครับ หัวยังไม่ออก กำลังไล่ขอบนะครับ เราต้องไล่ไปอย่างนี้นะครับ
ไล่ขอบนี่คือโดยการไล่ไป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 ใช่ไหมครับพี่
ไม่
กินกินไปไป
เคยไปนะมันซีเกตละ
ไม่ใช่สีเกตใช่ไหม
กินกินไปไป
ครับเราไม่ใช่สีเกตใช่ไหมครับ เราเป็นคนไทย
ส่วนมากคนที่เป็นกรรมการบั้งไฟจะเป็นคนศรีสะเกษนะครับ3 2 1ไป3 2 1 ไป3
อ๋อ
2 2 1ไปบ่แม่นนะ
ครับผม เขาเป็นคนศรีสะเกษใช่ไหมครับ
ใช่เป็นคนศรีสะเกษครับส่วนมากกรรมการ <laughs> บั้งไฟจะเป็นคนศรีสะเกษครับ เพราะว่าเราไม่มีเก้าอี้ครับเราต้องให้ช่างเดิน
เก้าอี้เราหมุนไม่ได้ใช่ไหมครับช่าง
เก้าอี้หมุนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรา สวัสดีคนดูด้วยนะครับ300คนนะครับ อ๋อตอนนี้กำลังตัดผมครับ ตอนนี้กำลังตัดผมครับอ๋อครับ อ๋อน้องบอยครับนี่น้องบอยครับชื่อน้องบอยครับขอบคุณที่ถามนะครับ เอารอคิวก่อนรอก่อนนะครับคนข้างในครับรอก่อนนะครับอย่าเข้ามานะครับเพราะว่าโควิดนะครับ ใส่แมสด้วยนะครับใส่แมสด้วย อ๋อครับอีก3คิวครับอีก3คิวครับ
จะคิวยาวเลยพี่
อีก3คิวครับ
ผมอ่านคอมเมนต์นะพี่อ่านคอมเมนต์นั่น
อ๋อ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับก็รออยู่แล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ รอก่อนนะครับ ไม่แพงครับไม่แพงครับ สั่งได้ครับไม่แพงครับเบอร์โทรก็ปักหมุดไว้อยู่ครับ สั่งได้นะครับสั่งได้ ทรงผมนะครับ ตัดเป็นหลายทรงอยู่ครับไม่ใช่ทรงเดียวนะครับ ตอนนี้เราตัดประมาณ จะถึงนาทีแล้วนะครับ ทุกคนผมตัดผมทรงผมไม่นานนะครับ ความเขียวเบอร์อย่างข้างบน ซองเบอร์เดียว
เอา
เอาเบอร์อย่างเบอร์สองบอก
ซองก่อนก็ได้พี่ เขาวะ บ่เขากับเบอร์หนึ่งก็ได้มันเป็นต่อ พอแบตเตอรี่มันก็มันเป็นต่อไง
บอก
เออมันตัดแล้วมันเป็นต่อไป
เบอร์หนึ่งบอกตัดไป น้องบอยเอาเบอร์หนึ่งนะครับเราสั่งได้นะครับร้านนี้นะครับต้งบาร์เบอร์
เบอร์หนึ่งครึ่งเบอร์หนึ่งครึ่ง นั่นน่ะใส่แล้วมันสับขั้นโยกเดี๋ยว
ใช่ นี่
มันแมนว่าละพี่ว่ามันหักแกะ
สั่งได้นะครับร้านนี้สั่งได้นะครับต้งบาร์เบอร์ขนมะพร้าวซาลอนนะครับ พวกเขา นิดเดียว
มันนี่เป็นต่อยังไงต่อใช่ไหม ไอ้เอาเมื่อรูปเรียนจนนั่นนะเนาะ